ลองนึกถึงเอกสารชิ้นแรกในชีวิตของเราสิคะ สูติบัตร
ใบเกิดนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใบเกิด จากกระดาษแผ่นนั้นก็ตามมาด้วยการมีชื่อในทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ทะเบียนสมรส จนถึงเอกสารชิ้นสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ เอกสารพวกนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆในชีวิตประจำวัน แต่เบื้องหลังมันคือระบบข้อมูลที่เอ่อใหญ่มาก
ใช่ครับ เป็นระบบที่จัดการประชากรทั้งประเทศเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือ หรือกฎที่ครอบคลุมระบบทั้งหมดนี้กันครับ
นั่นก็คือกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจัดเก็บข้อมูลทะเบียนราษฎรพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
ครับผม มันเป็นเหมือนอืมจะเรียกว่าเป็น operating system ของข้อมูลพลเมืองเลยก็ได้ครับ
โอ้โห
ทุกอย่างที่เราทำที่เกี่ยวข้องกับรัฐ ตั้งแต่การเลือกตั้ง การรับบริการสาธารณสุข ไปจนถึงการทำธุรกรรมต่างๆ เนี่ย ล้วนมีรากฐานมาจากระบบนี้ทั้งนั้นเลย การเข้าใจที่มาที่ไปของมันเลยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสระบบนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่ากฎกติกาชุดนี้เกิดขึ้นมาทำไม ใครเป็นคนเขียนแล้วมันทำงานยังไง และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าตรงไหนคือหัวใจสำคัญจริง ๆ เราจะลองใช้แนวข้อสอบที่มักจะเจอในสนามต่างๆ มาเป็นเหมือนไฟฉายส่องให้เห็นประเด็นหลักๆ กันค่ะ
เป็นวิธีที่ดีมากครับ เพราะข้อสอบมักจะถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบความเข้าใจในประเด็นที่เป็นแก่นกลางของกฎหมายอยู่แล้ว การทำความเข้าใจผ่านแนวข้อสอบ จะทำให้เราจับจุดได้เร็วขึ้นมาก
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลย ทำไม ทำไมจู่ๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงต้องมีกฎกระทรวงฉบับนี้ออกมาคะ ก่อนหน้านั้นเราไม่มีระบบจัดเก็บข้อมูลกันหรือ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือเอาจริง ๆ เรามีระบบมาตลอดนะครับ แต่กฎกระทรวงฉบับนี้ออกมาเพื่อจัดระเบียบและยกระดับ ใช่ครับ ให้ระบบที่มีอยู่มันทันสมัยแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้น ถ้าเราไปดูที่หมายเหตุท้ายกฎกระทรวงเนี่ย เขาจะสรุปเหตุผลหลักไว้ สาม ข้อชัดเจนเลยครับ
อืม
หนึ่ง คือเพื่อการเก็บรักษาและควบคุมการทะเบียนราษฎรให้เป็นระบบระเบียบ สอง คือเพื่อใช้ในการตรวจพิสูจน์ตัวบุคคล และ สาม ก็คือเพื่อการประมวลผลข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎรครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ข้อแรกคือทำให้เป็นระบบเดียวกันทั่วประเทศ ข้อ สอง นี่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย การป้องกันการสวมรอย หรือปลอมแปลงตัวตน ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ส่วนข้อ สาม ก็คือการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่อเช่น การวางแผนพัฒนาประเทศ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องการพิสูจน์ตัวบุคคลนี่สำคัญมากในยุคที่ธุรกรรมต่างๆ มันซับซ้อนขึ้น การมีฐานข้อมูลกลางที่เชื่อถือได้ คือหัวใจเลย ซึ่งประเด็นเรื่องเหตุผล สาม ข้อนี้แหละครับ
ค่ะ
คือสิ่งที่คนร่างกฎหมายมองว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด จนกลายเป็นแนวคำถามยอดฮิตในข้อสอบเลย
อย่างเช่นคำถามที่ว่า ตามหมายเหตุท้ายกฎกระทรวง เหตุผลสำคัญในการออกกฎกระทรวงนี้คือเพื่อประโยชน์ในเรื่องใดเป็นหลัก
ใช่ครับ ซึ่งตัวเลือกก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องพวกนี้แหละ
ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องที่ถูกก็คือตัวเลือกที่ครอบคลุมเรื่องการเก็บรักษา การควบคุมและการตรวจพิสูจน์ตัวบุคคล ตามที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย
ถูกต้องครับ
นี่ก็คือคำตอบของแนวข้อสอบข้อที่ สาม นั่นเอง
ครับ การเข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายแบบนี้ทำให้เราตอบคำถามได้โดยไม่ต้องท่องจำเลย
โอเคค่ะ พอเราเข้าใจทำไม แล้วคำถามต่อมาคือใคร ใครคือผู้มีอำนาจเขียนกฎกติกาที่ส่งผลกับคนทั้งประเทศแบบนี้คะ
มันต้องมีที่มาที่ไปที่ชัดเจน
ค่ะ
ในระบบกฎหมายไทย การออกกฎหมายจะมีลำดับชั้นอยู่ กฎหมายที่ใหญ่ที่สุดที่ผ่านรัฐสภา เราเรียกว่าพระราชบัญญัติ หรือพรบ แต่พรบเนี่ยมักจะกำหนดแค่หลักการกว้างๆ แล้วก็จะมอบอำนาจให้ฝ่ายบริหาร
อืม
อย่างเช่นรัฐมนตรีไปออกกฎหมายลูกเพื่อกำหนดรายละเอียดวิธีการปฏิบัติ ซึ่งกฎหมายลูกที่ว่านี้ก็คือกฎกระทรวงนี่แหละครับ
เหมือนกับว่าพรบเป็นเหมือนแบบรัฐธรรมนูญของเรื่องนั้นๆ แล้วก็มอบอำนาจให้รัฐมนตรีไปเขียนกฎหมายย่อยๆ เพื่อให้ทำงานได้จริง แบบนั้นหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ สำหรับเรื่องนี้ กฎกระทรวงฉบับนี้อาศัยอำนาจตามพรบการทะเบียนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยเฉพาะในมาตรา สาม และมาตรา สิบสอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ข้อสอบชอบถามมาก
อ๋อ
อย่างข้อสอบข้อแรกเลยที่ถามว่ากฎกระทรวงนี้ออกโดยอาศัยอำนาจตามมาตราใด
ค่ะ
คำตอบก็คือขอมาตรา สาม และมาตรา สิบสอง นี่แหละครับ
เข้าใจโครงสร้างแล้วค่ะ แสดงว่าผู้มีอำนาจออกกฎกระทรวงฉบับนี้ก็ต้องเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลพรบการทะเบียนราษฎร ซึ่งก็คือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
อ๋อ
ซึ่งนี่ก็ตรงกับแนวข้อสอบข้อที่ สอง ที่ถามว่าใครเป็นผู้ออกกฎกระทรวงนี้ ในฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้ที่ลงนามคือคุณอารีวงศ์อารยะครับ
ค่ะ
การรู้ชื่อคนลงนามอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการเข้าใจว่าอำนาจนั้นมาจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
เอ๊ะ แต่ในเอกสารที่ดูมานะคะ มีวันที่อยู่สองวัน คือวันที่ลงนาม ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองวันนี้มันต่างกันยังไงคะ ทำไมไม่ใช่วันเดียวกัน มันดูเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่เออน่าจะเอาไปออกข้อสอบเพื่อวัดความแม่นยำได้เลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากและใช่ครับ นี่คือคำตอบของข้อสอบข้อที่ หก เลย
จริงเหรอคะ
ครับ ความแตกต่างนี้สำคัญมากนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ วันลงนามก็เหมือนวันที่นักเรียนเขียนต้นฉบับหนังสือเสร็จ แล้วส่งให้โรงพิมพ์
อืม
ส่วนวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา คือวันที่หนังสือวางแผงอย่างเป็นทางการ ทุกคนถึงจะรับรู้และต้องปฏิบัติตาม
อ๋อ
ในทางกฎหมายก็เช่นกันครับ กฎหมายจะมีผลบังคับใช้จริงในวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ
เข้าใจแล้ว
ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า กฎกระทรวงนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อใด จึงเป็นวันที่ หก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากค่ะ สรุปช่วงแรกนี้ เราเข้าใจแล้วว่ากฎหมายนี้มีขึ้นเพื่อจัดระเบียบข้อมูล พิสูจน์ตัวตน และนำไปใช้ประโยชน์ คนที่มีอำนาจออกกฎ คือรัฐมนตรีมหาดไทย โดยอาศัยอำนาจจากพรบแม่ และกฎหมายจะมีผลเมื่อประกาศในราชกิจจา โห แค่นี้เราก็ตอบคำถามไปได้ตั้ง สี่ห้า ข้อแล้วนะคะ
เห็นไหมครับ พอเราเข้าใจโครงสร้างและความเชื่อมโยง รายละเอียดต่างๆ ก็จะตามมาเองเลยครับ
เอาละค่ะ เมื่อมีกฎมีคนเขียนแล้ว ข้อมูลทั้งหมดที่ว่านี้มันไปอยู่ที่ไหนคะ มีศูนย์กลางข้อมูลแห่งชาติอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าคะ
มีครับ กฎหมายระบุชัดเจนเลยในข้อหนึ่งว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดนี้คือสำนักทะเบียนกลาง
สำนักทะเบียนกลาง
ใช่ครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนหับ หรือศูนย์กลางข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎรของทั้งประเทศเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามสำคัญในข้อสอบข้อที่ สี่ ที่ถามว่า หน่วยงานใดมีหน้าที่ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎร
คำตอบก็คือข้อสำนักทะเบียนกลางนั่นเอง
ถูกต้องครับ
ที่นี่เองที่เป็นคลังข้อมูลของพวกเราทุกคน แล้วมีคำถามที่สงสัยต่อนิดนึงค่ะ ระบบนี้ครอบคลุมแค่คนไทยที่มีสัญชาติไทยหรือเปล่าคะ แล้วอย่างชาวต่างชาติที่ทำงานในไทยนานๆ หรือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยล่ะคะ พวกเขาจะถูกบันทึกในระบบนี้ด้วยไหม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือกฎหมายนี้คิดเผื่อไว้แล้ว ในข้อหนึ่งของกฎกระทรวงจะระบุไว้เลยว่า ในกรณีของผู้ไม่มีสัญชาติไทย ให้จัดเก็บข้อมูลจากทะเบียนประวัติด้วยครับ
ทะเบียนประวัติ
ใช่ครับ ซึ่งทะเบียนประวัตินี้เป็นเอกสารเฉพาะสำหรับกลุ่มนี้เลย มันทำหน้าที่เป็นเหมือนอืมประวัติส่วนตัวที่เชื่อมโยงพวกเขากับระบบของทางการไทยครับ
อ๋อ
ซึ่งนี่ก็คือคำตอบของข้อสอบข้อที่ ห้า ที่ถามว่า ข้อมูลของผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยจะจัดเก็บจากเอกสารใดเพิ่มเติมคำตอบก็คือ ขอ ทะเบียนประวัติครับ
โอ้โห แสดงว่าระบบถูกออกแบบมาให้ครอบคลุมทุกคนที่อยู่ในประเทศจริง ๆ ไม่ใช่แค่พลเมืองเท่านั้น เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่น่าจะใกล้ตัวที่สุดแล้ว คือข้อมูลอะไรบ้างที่ถูกเก็บเข้าไปในระบบของสำนักทะเบียนกลาง เราลองมาไล่เรียงตามเส้นทางชีวิตของคนคนหนึ่งกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือการเกิด
ครับ จุดเริ่มต้นของข้อมูลทุกคนในระบบก็คือการเกิด ซึ่งเอกสารหลักที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลนี้ มี สอง อย่างตามที่กฎหมายระบุไว้ในข้อ หนึ่ง ก็คือ สูติบัตร และทะเบียนคนเกิดครับ ซึ่งนี่ก็คือเฉลยของข้อสอบข้อที่ เจ็ด ที่ถามเกี่ยวกับเอกสารที่ใช้จัดเก็บข้อมูลการเกิดนั่นเอง
สูติบัตรคือใบที่เราได้จากโรงพยาบาล ส่วนทะเบียนคนเกิดคือนายทะเบียนจะบันทึกไว้ในระบบของเขา โอเคค่ะ พอเกิดแล้วเราก็ต้องมีที่อยู่ การย้ายบ้าน ย้ายเข้าย้ายออก ข้อมูลพวกนี้มาจากไหนคะ
ข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่จะมาจากเอกสารที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดเลย
ทะเบียนบ้าน
ใช่ครับ ทะเบียนบ้าน และในระบบของราชการจะมีทะเบียนบ้านกลางสำหรับคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านปกติ รวมถึงใบแจ้งการย้ายที่อยู่ ที่เราต้องไปทำเรื่องที่เขตหรืออำเภอทุกครั้งที่ย้ายบ้าน
อืม ข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปที่สำนักทะเบียนกลางทั้งหมดคะ และนี่ก็คือที่มาของคำตอบในข้อสอบข้อที่เก้าที่ถามเรื่องเอกสารเกี่ยวกับที่อยู่
ค่ะ ในระหว่างทางของชีวิตก็จะมีสถานะบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น การแต่งงาน การมีลูก หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนชื่อ เรื่องพวกนี้ถูกบันทึกไว้ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ กฎหมายข้อหนึ่งระบุชัดเจนว่า ต้องจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสถานภาพบุคคลด้วย ซึ่งจะมาจากเอกสาร สาม ประเภทหลักๆ
ครับ
คือ ทะเบียนที่เกี่ยวด้วยสถานภาพการสมรส อย่างเช่น ทะเบียนสมรส ทะเบียนหย่า ทะเบียนที่เกี่ยวด้วยบุตร เช่น การรับรองบุตร แล้วก็ทะเบียนที่เกี่ยวด้วยชื่อบุคคล อย่างการเปลี่ยนชื่อนามสกุลค่ะ
อ๋อ ซึ่งในแนวข้อสอบข้อที่ สิบ เขาก็ถามตรงๆเลยว่า ข้อใดคือข้อมูลเกี่ยวกับสถานภาพบุคคลที่ต้องจัดเก็บ คำตอบก็คือ ค ทะเบียนที่เกี่ยวด้วยสถานภาพการสมรส
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามประเภทหลักที่ว่ามา
ถูกต้องครับ
และสุดท้ายเมื่อการเดินทางของชีวิตสิ้นสุดลง การตายก็ต้องถูกบันทึกเข้าระบบเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวงจรข้อมูลบุคคลเลย ซึ่งจะใช้เอกสารคู่กันเหมือนตอนเกิดเลย คือ มรณบัตรและทะเบียนคนตาย เพื่อบันทึกข้อมูลและปรับปรุงสถานะของบุคคลนั้นในฐานข้อมูลกลางให้เป็นปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นคำตอบของข้อสอบข้อที่ แปด ครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอเราไล่เรียงตามเหตุการณ์ในชีวิตแบบนี้ ตั้งแต่เกิด ย้ายบ้าน เปลี่ยนสถานะ จนถึงตาย มันทำให้เห็นภาพชัดมากเลยว่า ข้อมูลแต่ละส่วนมาจากเอกสารอะไรบ้าง ไม่ต้องท่องจำแบบเป็นลิสต์ยาวๆเลย จะเห็นได้ว่าแค่ สิบ ข้อแรกนี่ ก็เหมือนเป็นการสรุปภาพรวมของกฎกระทรวงฉบับนี้ไว้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ เพราะ สิบ ข้อนี้มันครอบคลุมทั้งหลักการใหญ่ ๆ อย่างที่มา อำนาจ เหตุผล แล้วก็ครอบคลุมรายละเอียดการปฏิบัติงานที่เป็นหัวใจสำคัญอย่าง ประเภทของเอกสารที่ใช้จัดเก็บข้อมูลด้วย
จริงด้วยค่ะ
และสิ่งที่น่าสนใจกว่าการตอบข้อสอบได้ก็คือ การที่เราได้เห็นว่ารัฐมองและจัดการข้อมูลประชากรอย่างไร ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากสำหรับบริการสาธารณะอื่น ๆ ที่จะตามมาครับ
เป็นมุมมองที่ทำให้เรื่องกฎหมายแห้งๆ ดูมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยค่ะ การเข้าใจว่าข้อมูลของเรามาจากไหน ถูกเก็บอย่างไรและใครดูแล ก็เหมือนเป็นการเพิ่มความรู้รอบตัวในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง และแน่นอนค่ะ ว่าการเจาะลึก สิบ ข้อในวันนี้เป็นเพียงการอุ่นเครื่องเท่านั้นสำหรับใครที่ต้องการฝึกฝนและทดสอบความเข้าใจให้ครบถ้วนทุกมิติของกฎกระทรวงฉบับนี้ ยังมีข้อสอบอีก ยี่สิบ ข้อที่เหลือให้ได้ทบทวนกันต่อนะคะ
ซึ่งข้อที่เหลือจะลงลึกในรายละเอียดที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นครับ เช่น รูปแบบการจัดเก็บข้อมูลเป็นแบบไหน การขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งการทำลายเอกสารเมื่อครบกำหนด ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องอาศัยความเข้าใจที่แม่นยำขึ้นไปอีกครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งสามารถฝึกทำข้อสอบที่เหลือ พร้อมเฉลยละเอียดได้จากการซื้อ E-Book ฉบับเต็มผ่านช่องทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ การฝึกฝนทำโจทย์บ่อยๆ ถือเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยตอกย้ำความเข้าใจ และทำให้เราจดจำเนื้อหาได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ